นี่นะครับเงาได้หมดครับ
จับทั้งนี่ฮะ
จับทางนี้ทางนี้ก็ได้ ทางสั่นก็ได้ทางยาว
บ่าวรุ่ง อีสานมักม่วน สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ผมบ่าวรุ่งอีสานมักม่วนครับผม
สวัสดีครับผมครับหนุ่มเพียวครับหนองบัวลำพูครับผม
น้องเปียวน้องบัวลำพู
ครับ
มื้อนี้ผมสีผ้าพี่น้องมาเบิงวิธีเฮ็ดไฟตะไลน้อยที่เขาจับจูดที่แบบในงานศพงานหยังงาน
แม่นครับ
กฐินแม่นบ่
ตัวนี้เป็น PVC ครับขนาด17 เส้นคือตัวนี้เขาจะทำง่ายคือสำหรับเด็กน้อยมือใหม่หรือผู้ใดอยากเฮ็ดเอาไปทำตามได้นะครับตัวนี้มันบ่สนลิขสิทธิ์ครับผมคำนวณผมคิดขึ้นมาเอง
เป็น PVC
เอาเป็นเขาเอามือท่องบั้งผสมกับมาดนะครับนี่นะครับมือจะเป็นลักษณะนี้
มือต้องบ้างผสมกันมาเฮ็ดให้ค่ายเมืองไฟบวกกันเหรอวะซั่นเถาะ
แม่นครับ เดี๋ยวจะจูดให้เบิ่งว่าแห้งส่ำใด มาจูดเบิ่งกันไปจูดเบิ่ง
เอาเจอจุดเบิ่งจุดเบิ่งไป
อ่ะฟัง
แห้งส่ำใด ตำต้องตำละเอียดตัวนี้แม่นบ่
ละเอียดเอาเดี๋ยวให้ทีมงานจูดให้เบิ่ง
ต้องละเอียด อ่ะไปเบิ่งไปทีมงานจุดให้เบิ่ง โอ้
ตัวนี้เขาจะ เป็นมือนะครับ
แปลกรู้สึกแปลกๆว่ามันต้องแม่นได้จับมือเจ้าแลนลบบังไฟไปนำกันตบตาไต่ห่มใหม่หัวใจอ้ายไว้วันอยากเปลี่ยนความสัมพันธ์
เบิ่งเลยครับ
ตำนี่บ่ มันบ่ได้เอาแบบฟึบเลยแม่นบ่
บ่ครับบ่
แต่ว่าเน้นละเอียด
เรียนละเอียดครับ
ก็ประมาณนี้เนาะ
แม่นครับ
เอามือท่องบ้างผสมมาแล้วก็ตำ
แม่นครับมาด
ละเอียดละเอียด
คือเราจะกะเอาคือบ่มีมันบ่มีสูตรดอกเป็นเฮ็ดง่ายๆ แม่นครับกะเอาบวกลบคูณหารเอา
อันนี้หลวงพี่คิดสูตรเองบ่
คิดสูตรเองครับบ่
เฮ็ดเทื่อแรกนี่เป็นจังไดเอา
เฮ็ดเทื่อแรกก็แตกใส่มือเลย
ว้าเฮ็ดเทื่อแรกแตกซื่อว่าซั่น
แม่นครับ
ลองผิดลองถูกมาว่าซั่นตัว
แม่นครับตัวนี้เป็นครูบาอาจารย์เพิ่นสอนมาก็อีกแบบนึงคือเฮาปลดออกมาเฮาเพิ่มเฮ็ดเป็น PVC
โอ้แต่กี้เพิ่นสอนสูตรเหล็กบ่
สูตร แม่นครับสูตรจริงๆมันเป็นสูตรมือครัว
โอ้
มัน
หลายขั้นตอน
หลายขั้นตอนครับเอาประหยัดเวลาเฮ็ดง่ายๆ
ก็เลยมาดัดแปลงว่าซั่นตัว
แม่นครับ
โอ้
เดี๋ยวตอกก็บ่ยากนะครับตอกแค่3-4สากตอกเลย
เดี๋ยวอันดับแรกนี่เขาบ่ได้ใส่อันสังกะสีบ่
บ่ใส่ครับตัวนี้เป็นง่ายๆบ่ใส่สังกะสี
อันนี้บ่ใส่สังกะสี
คือเฮ็ดบ่ยาวถ้าเฮ็ดยาวเราต้องใส่สังกะสี ตัวนี้คือเฮ็ดสั้น
อ๋อเขาได้แนวใส่สังกะสี
แม่นครับเฮ็ดสั้นมันกินเร็วอยู่แล้ว
อันนี้จักเส้นนี่
มือแห้ง ตัวนี้สิเป็น17เส้นครับ
17เส้น
อัดก็บ่อัดบ่หลายครับ
เพียดไม้
เขียนไม้ครับ
จักเส้นนี่
เขียนไม้ประมาณเส้นหนึ่งหรือ2เส้นครับ
เส้นหนึ่ง
บ่ได้กาจักเทื่อ
บ่ได้กาโอ้กะฮึบ
บ่ได้วัดจักเทื่อกะเอา
บ่ได้วัดจักเทื่อกาเอาเลย
แม่นครับ
โอ้
ต้องลองเบิ่งว่าขึ้นบ่ขึ้นแล้วค่อยติดตาม
เอาแล้วเราขึ้นไปนี่
แตกครับ
มันต้องแตก
แม่นครับถ้าว่า
แล้วเรามือแตกมันใส่แนวใดมือแตก
มือแตกผมเก็บไว้อีกบ้านหลังนึงเพราะว่ามือแตกเขาจะวางซุ่มสี่ซุ่มห้าบ่ได้ผสมกับผสมทีละลายบ่ได้
โอ้ โอ้ มันเป็นมือแบบมือแห้ง
เป็นมือลูกบอลล่ะครับ
โอ้
ตอนสูตรนี้สงวนลิขสิทธิ์เดี๋ยวเด็กน้อยเฮ็ดตามเดี๋ยวมันบ่ดีนะครับ
เดี๋ยวมัน
มันอันตราย
อันตราย
แม่นครับ
เป็นหยังคือต้องให้มันแตกส่วนมากนี่มันไฟ PVC เนี่ยเห็นตลอดเลยแบบขึ้นไปแล้วต้องแตกทุกอันเลย
ที่มันแตกนะครับถ้าเฮาเฮ็ดบ่แตกขึ้นไปเดี๋ยวมันจะมีไอ้ควันตีลงมาคือมันไหม้สุดคือมันเป็น PVC อยู่แล้วมันจะมีควันกัดเราอยู่แล้ว
โอ้ โอ้
ครับ
เพราะว่าเขาบ่ได้ใส่สังกะสีถ้ามันบ่แตกขึ้นไปแล้วเพื่อมันไหม้ติดควันลงมาอาจจะไปไหม้ข้างล่างได้
แม่นครับ ใส่สังกะสีกับไหม้คือกัน
โอ
สั้งกะสีมันก็สิหัว
แต่ว่าต้องให้มันแตกทำลายไปเลยเพื่อที่จะบ่ให้มันไหม้อันนี้
แม่นครับ แม่นครับส่วนหลายเขาจะเฮ็ดมันทำลายถ้าบ่ทำลายเดี๋ยวมันไหม้
มันไหม้ติดลงมาอาจไหม้ปลาอ้อยเขาได้ว่าซั่นเถอะ
แม่น เพราะว่ามันบ่ได้กินลายเดียวคือบั้งไฟเขามีหูกลางตัวนี้มันจะกินขอบมันจะค่อยๆไหม้เพราะว่าที่กิ้นพอเรื่อยๆค้รับ
โอ ไหม้ PVC โอ ขึ้นไปแล้วมันต้องระเบิด
ครับเดี๋ยวไอ้อัดให้เบิ่งเลยนะครับเดี๋ยวเขาจะได้อัดบังใหญ่กว่า
อ่ะโอเคเดี๋ยวให้อัดให้เบิ่งเลย แล้วมีสัตว์มีหยังบ่ดิ
สัตว์ก็บ่มีนะครับกะเอาจังซี่เลย
โอ้กะเอาเลยโอ้
ง่ายๆคือเขาบ่ต้องใส่หลายคือเขากะเอาแค่ว่าตอกให้มันทีๆเอาค้อนเขาอันนี้นะครับได้ตอกให้เบิ่ง
โอ้ โอ้
มันจะขึ้นคอนิดเดียวเขาเอาเลยครับ
โอ้ขึ้นเอาตอกซ้ำนี่บ่นี่
แม่นครับ
ขึ้นคอนิดนึง
แม่นครับแล้วเฮ็ดจากสองบังก็ได้
ถ้าสมมติว่าผู้อยากเฮ็ดใหม่เนี่ย เขาบ่กล้าจับแน่นอน
ใส่หลักครับเราเฮ็ดใส่หลักบังนึง
เอาใส่หลัก ได้แม่นบ่
แม่นครับ
เดี๋ยวจะให้น้องเขา
ใส่หลักบังนึง
เฮ็ดใส่หลักบังหนึ่งจุดให้เบิ่งนำแบบสำหรับคนเฮ็ดใหม่จังไดก็บ่กล้าจับจุดแน่นอน
แม่นครับ
ใส่หลักก็ขึ้นคือกัน
ขึ้นคือกัน เอาแค่หลักปิด
เอ้าเฮ็ดง่ายตัวล่ะ
หลักปิด อัดบ่หลายครับอัดแค่นี้พออันนี้บังนึงเดี๋ยวให้เบิ่งให้กล้องเบิ่งว่าเดี๋ยวจะระเบิด
โอ้นี่บังหนึ่งแล้วล่ะบ่นี่บังหนึ่ง
แล้วครับ
เอาเหลือแต่ใส่เถียด
แม่นครับเราต้องใส่มือระเบิดก่อนเขาคือว่าจงช่อง
โอ้ โอ้จงช่องไว้แล้วก็ใส่มือระเบิด แล้วก็จังใส่เถียดเฮ็ดให้เบิ่งจักสองบังบังหนึงจับจูด
แม่น บังนึงใส่หลัก
แล้วก็บังหนึงใส่หลัก
ครับ
ให้พี่น้องเบิ่ง สำหรับคนแบบว่าเฮ็ดใหม่ๆบ่กล้าจับจูด
บ่ต้องตอกนะครับตอกแค่นี้
ต่อแค่นี้
รับประกันบ่แตก ตอกแต่ว่าเขาก็มีใส่ของรุ่นของมันครับ
อันนี้คือตำแล้ว
แล้วนะครับผม
อ่ะไปใส่มือใส่เถียดบาดนี้ใส่มือแตกมือเถียด
ใส่มือได้เดียว มือแตกนี่เดี๋ยวอยู่ใส่อีกบ้านหลังนึงจำนี่แหละตัวนี้เรียบร้อยแล้วขั้นตอนตรงนี้เดี๋ยวต่อรอไปเบิ่งตอนใส่มือระเบิดแล้วก็ใส่เถียดแล้วก็ใส่กรงนะครับผมโอเคครับ
โอเค โอเค ครับสรุปแล้วก็จะเฮ็ด4บังเพราะว่า
ใส่ลักซี่กันว่า
มันเวลาเหลือนะบางหันก็เลยเฮ็ดเพิ่มอีกเดี๋ยวมันสิพอกระเทิน สิใส่หลักจุดน้ำ2
แล้วก็ไอ้หมุน
จับจุด 2โอเคขั้นตอนต่อไปก็สิใส่มือระเบิดแม่นบ่
จับจุด2 แม่นครับเดี๋ยวก่อนเขาใส่มือระเบิดเขาหารหูก่อน ตัวนี้นี่ผมจะบ่ได้หารสุดผมจะหารฮอดไอ้ฝั่งนี้ก็คือตัวนี้มันได้14เส้น เอาหารแค่มือตรงที่อัด
หาแค่มองมือมันมือห่อเนี่ยเอามืออัดโอเค
มือตรงอัด ตัวนี้ได้14เส้นครับตัวนี้จะเอา7มันจะขีดตรงที่7เนี่ยวัดมาคือ7ตัวนี้เขาจะพันกาวน้ำที่ตรงกลาง สำหรับเมตรก็เห็นยากเห็นได้ครับน้ำอยู่ตรงกลาง ก็เหาะคือเฮ็ดเป็นตัวอย่างบักจะบังหนึ่งก้อนก็ได้เนาะครับนี่คือได้ตัวนี้ปุ๊บกาวน้ำ ของผมเป็นกระดาษกาวน้ำตัวนี้ ดึงมานะครับไม่ต้องรอยาวจะประมาณ40เส้นก็ได้ครับ เอาแค่นี้พอของผม สูตรผม สูตรทางอื่นอาจสิยาวกว่านี้ใส่ครับ
ใส่น้ำบ่ โอ้เนี่ย
คือน้ำลูก
โอ้แล้วก็พันจักรอบ
ของผมประมาณ30เส้นถึง40เส้นครับกระดาษกาวน้ำจักรอบก็บ่ได้นับนะครับประมาณนั้น
โอ้ บ่ได้นับแต่ว่ากาเอา
แต่ก็บ่หนานะครับบางๆ ครับนะครับ
พันแล้วแล้วก็
รอจังหน่อยรอมันอยู่ นี่ตอนนี้คือแล้วเดี๋ยววันนี้ต่อไปผมจะใส่มือระเบิด
ใส่มือระเบิด
นะครับอันนี้บ่ควรเฮ็ดตามนะครับ
เพราะว่ามือตัวนี้มันแห้งแต่แม่นอยากเฮ็ดบ่ใส่มือก็ได้บ่ใส่มือระเบิดก็ได้ แต่แม่นพี่น้องอยากเฮ็ด
มันจะใส่ได้ถุงยางคือถุงยางกับเช็ดชู่แต่ผมจะใส่เป็นถุงยางนะครับ
ใส่ซ้ำใด
กาวเลยก็ได้กาวเลยก็ได้ครับโอ้ย
เอาเลยซ้ำลูกบอลลูกหนึงบ่
ลูกบอลลูกนึงก็ถือว่าหน่อยอยู่นะครับ
โอ้ต้องใส่หลายกว่านั้น
ขาดังแห้งก็ใส่หลายคันบ่ดังแห้งก็ใส่หน่อยก็ได้แล้วแต่ความชอบ ผมจะบ่ใส่หลายใส่ประมาณครึ่งฝาดังแห้งเนาะอันนี้
เอาดังแห้งซะ เอาดังแห้งเพราะว่าไอ้มักดังแห้ง
จัดให้ โอเคนะครับ พันแค่นี้ครับ ตอนนี้ก็ประมาณสำลูกบอล2ลูก
ซ้ำลูกบอล2ลูก
แม่นประมาณนี้ใส่
ใส่ลงไป
แล้วก็เทือกนี่น่าจะได้เหลานะครับเพราะผมไม่จุก คือมันบ่พอดีเท่ากับเรา
เขียดนี่ก็ใส่ไม้ธรรมดานี่ละไม่ทั่วไป
แม่นครับ ลางเทื่อไอ้คันเฮ็ดงานหลายๆก็ใส่จุกแต่ว่าจุกมันหมดแล้ว
จุกหยังหมายถึงจุกหยัง
เป็นจุกคล้ายๆจุกน้ำปลา
โอ้มันสิมีจุกสำเร็จอีกบ่นี่
แม่นครับ
โอ้แต่ว่าคันเฮ็ดเล่นก็เอาไม้ก็ได้พี่น้อง
มันเปลือง
ไม้หยังก็ได้
จุกดิไอ้ปาก
ไม้ยุ่งก็ได้เด้อ
นี่โยงเลย อันนี้เฮ็ดเป็นตัวอย่างบางนึงนะครับความเขากง
เฮ็ดเป็นตัวอย่างบางหนึงก่อนแล้วก็ที่เหลือนี่ก็สิให้น้องเขาเฮ็ดไปเลยก็จังไปเบิ่งตอนจุดนำกันตัวนี้เฮ็ดเข้ากงเข้าหยังไปเลยให้มันแล้วเลยเด้อ
แม่นครับ ถ้าเฮาใส่มือระเบิดเฮาจะซุบไปฮอดมือระเบิดเดี๋ยวมันอันตรายเฮาจงไว้นิดนึง
เป็นหยังคือบ่สุบไม่ฮอด
ถ้าฮอดเดี๋ยวลางเทื่อมันก็ทุ่ง ใส่ไว้แค่นี้พอ เดี๋ยวพี่จะตัดก่อน อันนี้
คือสงสัยอยู่ว่ามันขึ้นไปมันระเบิดแนวใดว่าซั่นดอก
นี่แหละครับนี่แหละ
บัดใส่แนวนี้ตัวนี้โหแล้วกระจ่างแล้วบัดนี้
นี่นะครับ บ่งามปานใด
งานบ่เป็นหยัง
จั่วจูขึ้นฟ้า แต่งจักหน่อยนะครับ
ใส่กรงมันใส่เอากรงมาให้เบิ่งก่อน
กรงเป็นกรงพลาสติกที่อีครับ
กรงเอามา
ตัวนี้สั่งใน Lazada มีสุก
อันนี้สั่งใน Lazada แต่ว่าน้องเขาเฮ็ดเป็นอาชีพเลยซื้อมาแบบนี้ได้ถ้าคนเขาอยากเฮ็ดเล่นบ่แม่นอาชีพเด้สิใส่หยังได้
เอาเป็นไม้ไผ่ครับ
ไม้ไผ่นะครับพี่น้องนี่ไม้ไผ่ธรรมดาเนี่ย เหลาแล้วก็เฮ็ดเป็นวงได้ไม้ไผ่เหลาแม่นวงบางนะครับอันนี้น้องเขาเฮ็ดเป็นอาชีพนะครับเฮ็ดขายถ้าผู้ใดสนใจก็สามารถติดต่อได้ที่เฟซว่า
ไอ้จิรศักดิ์ครับภาษาอังกฤษเดี๋ยวให้ลุงขึ้นให้ดีกว่า
เดี๋ยวขึ้นให้ขึ้นมองได้ให้ซี่เบิ่ง
ครับ คือขึ้นแต่นี่นะครับ
ขึ้นมองนี่บ่โอเคโอเคโอเค
เดี๋ยว หาตะปูก่อน
โอเคถ้าสนใจก็สั่งนี่ล่ะตามเฟซนี่ล่ะ
หาตะปูก่อนครับแป๊บนึง
สิขายบังเท่าไหร่คันมันขายนี่
พวกนี้3 บังร้อย
3 บังร้อยอยู่ตอนนี้หมื่นบ่ได้ขึ้นตอนน้ำมันขึ้นก็สั่ง
มือบ่ขึ้นครับขี้แกก็ขึ้นแล้วเนี่ยก็ได้ขึ้น
โอ้ขี้เกียจขึ้นแล้วบ่
ขึ้นแล้วครับขึ้นแล้ว
ขาย 3บังร้อยคือเก่าสำหรับ FC ถ้าผู้ใดจะทักเขามาซื้อก็บอกว่ามาจากช่องบ่าวรุ่ง อีสานมักม่วนก็ได้เด้อ
จากไอ้ลุงแล้วมีแถมครับ
เดี๋ยวมีแถมบ่อีกต่างหาก
โลละบัง
โหลละบัง ปกติแถมโหลละ2บังนะ
แม่นครับ
แต่บอกจากผมทำโหลละบัง
มีแต่ตะปูยาวตาตะปูก่อน ไปใส่เลย
เอ้ยตะปูนี่เฮ็ดหยังนี่
มันมีแต่ตะปูย่างตะปูสันเท่าหมด
อ๋อตะปูสั่นเบิดปกติจะใส่ตะปูสั่นตอกเถียดแม่นบ่
แม่นครับตรงรุ่น
อ๋อตอกเถียดคางนี่
คือต่อกันมันฟงนี้
นี่พี่น้อง อ๋อตอกเถียดน้ำกันฟง อ๋อปกติเขาจะมีตะปูน้อย
แม่นครับตะปูน้อยเท่าหมด
เบิดต้องตัดตะปูคืออันนี้ผมมาฉุกเฉินบ่ได้บอกน้องเขาล่วงหน้าผมก็บ่มั่นใจว่าผมจะว่างได้มาบ่ผมก็เลยบ่ได้บอกล่วงหน้านะครับเดี๋ยวย่านผิดนัดนะ
กะบ่สถานที่บ่อำนวยปานใดเขากงนะครับเดี๋ยววัด
อันนี้วัดบ่กงนี่
ผมบ่ได้วัดได้ลางคนถามว่าเอ้ยวัดขางเท่าใดเท่าใดผมก็
คือกะเอาเลย
กะเอาเลย
คือมันเป็นความเคยชินแล้ว
แม่นครับ
ถ้าแบบพี่น้องเขาเฮ็ดใหม่เด้
กะเอาเลยครับ เฮ็ดใหม่ก็คือถ้าเฮาเฮ็ดเอากลมเอาความงามเจ้าของอ่ะ เจ้าของคิดว่างามก็งามครับ ถ้าเจ้าของคิดว่างามคนอื่นก็ต้องคิดว่างามผมก็ลักษณะนี้
กะเอาเลยว่าสุดเถาะคือบ่ผิด
แม่นครับบ่ผิดบ่ได้เฮ็ดโดนหรอกมันเลยอุปกรณ์มันเลย
อุปกรณ์บ่พอ
บ่พอครับนี่เพราะว่ามันบ่แม่นหน้าตะไล
บ่ได้เฮ็ดโดนแล้ว บ่แม่นหน้าตะไลเอามีหน้านำบ่
แม่นครับเป็นหน้า
หน้าใดเขาสิเฮ็ดกัน
กฐินครับ
โอ้กฐินเขาสิสั่งซื้อไปจุดงานกฐิน
กฐินแล้วก็ออกพรรษานะครับ ออกพรรษาก็งานอ่างครับเมื่อกี้ช่วงท่องไปไอ้ลงจุดนะเฮ็ดผู้เดียวแรงละเป็นร้อย
ถ้าผู้ใดอยากสั่งไว้ก็สั่งจองไว้ตั้งแต่ตอนนี้ได้เด้อ
จองไว้ก็ได้ครับเป็นลักษณะนี้นะครับคันมักรูปไข่เขาก็เฮ็ดไข่คันมักรูปกลมเขาก็เข้ากลม
แล้ วมันมีทางบ่ว่าทางที่มันจะจดกันนี่เขาจะเอาไว้ฟังใดฟังมือหรือฟังบ่มือ
ครับ ผมถ้าเป็นผมจะเอาไปฟังที่อัดก่อนนะครับ
ฟังที่อัดก่อนคือฟังใด
ฟังที่อัดก่อนจะเป็นฟังที่สั่นฟังสั่น
ฟังที่สั่น
แม่นครับ
ใส่จังซี่แม่นบ่ฟังที่สั่น
แม่นครับ แม่นครับ
เวลาเขาจับจุดเขาสิจับฟังใด
มันแล้วแต่เทคนิคเลยอาจารย์
เอาแบบที่ปกติเลย
เข้าโกงแล้วนะครับ ผมจะจุดสองฟังถ้าเป็นหู้ขวาจับสั่นก็ได้ จับขวาก็ขึ้นคือเก่า จับได้ทั้งสองฟังครับเอายังไงลางคนจะสวนหู้แล้วก็ตามหู้ ได้ทั้งสองฟังเดี๋ยวเข้าโกงก่อนมันจังสิบ่งง
โอ้เขากงจังสิบ่งงเอาโอเค
มันจะ
เขาเบิ่ง ตอกตะปูอยู่บ่
ต่อครับ
โอ้ตอกคือกัน ติดผ้าเตียวนำ
ติดผ้าเทปกันกงแตก แต่ส่วนมากไอ้กงตัวนี้มันก็แตกคือเก่าครับมันนั่นเป็นพลาสติก
อ๋อพันติดเพื่อที่จะตอกตะปูบ่ให้ตัวนี้มันแตก
ครับแต่ว่าลางเทื่อก็แตกคือเก่า
ทั้งเทื่อก็แตกคือเก่า แต่ว่าก็ไข่ก็บ่พัน
แม่นครับถ้าบ่พันมันสิแตกยาว
โอเค
นี่นะครับ
บอกกันเดียวกับพ่อได้น้องนึกถึงกัน
สองอันครับ นี่จะจุดง่ายๆเลย คันเวลาพ่อก็ได้เบิ่งผู้กันทำก่อนก็บ่ได้เบิ่งผู้ <laughs> เบิ่งไปนะครับเดี๋ยว มีหน่อยเบิ่งไอ้ลุงมาทั้งที่กันที่จูดบังอยู่มันบ่ฮู้
มันพ่อกระเทือนเลยจัดซีเลย
บ่กระเทือน เดี๋ยวสิให้ตัวนี้เซตเป็นตัวไส้ลักให้เบิ่งเลยนะครับ
คือตัดตะปูนี่พี่น้องบ่ต้องไปตัดตามเด้อ ซื้อตะปูสั่นเลยเด้อครับซื้อตะปูสั่นเลยเด้อ
ซื่อสันเลยครับซื่อสันเลย <laughs> นี่เรียบร้อยแล้วนะครับ
เรียบร้อยแล้ว
เดี๋ยวบัดนี้คือ
เจาะหู
เดี๋ยวเขาใส่ไอ้เสากลางก่อน
ใส่เสากลาง
นี่
เสากลางนี่คือใส่ตะปูป่ะ
ตะปูเลยครับตะปูตัวที่เขาตัดเมื่อกี้แหละตะปูตัวนี้ผมเฮ็ด
ตะปูสองเป็นบ่
ตะปูสองนี่ผมซื้อมาไว้เฮ็ดเสากลางโดยเฉพาะ
โอ้
กาเอาเลยครับกลางบ่กลางถ้ามันกาเอาเลยบ่มีปัญหา
ตอกเข้าไป โอ้กาวเลย คือตัดหัวออกแล้วก็ตอกเลยแค่นี้
แม่นครับเรียบร้อยแล้วครับ
แล้วก็วิธีเจาะหูบาดนี้อันนี้เป็นแบบที่จะเอาไปใส่หลักจูดนะครับเนี่ยมันก็จะหมุนขึ้น เราเหลือวิธีเหลือแต่เจาะหู เจาะหูเขาต้องเจาะเฉียงหรือว่าบ่เฉียงจังใด
ถ้าเขาโกงแล้วเขาต้องเจาะเฉียงถ้าบ่เขาโกงเขาบ่ต้องเฉียงเพราะเขาสามารถบิดได้
อ๋อถ้าเขากงแล้วจังซี่ต้องเจาะเฉียงเอา
เจาะเฉียง ครับเดี๋ยวตัวนี้เดี๋ยวเบิ่งวิธีเจาะเลย
ตัวนี้เบิ่งวิธีเจาะเลย
ตัวนี้จะอธิบาย ถ้าตะไลขวา จะเจาะฝั่งนี้ ถ้าตะไลซ้ายจะเจาะฝั่งนี้ ตัวนี้ผมจะเจาะเป็นตะไลขวา
อันนี้เป็นตะไลขวาแต่ว่าขัดจับทั้งไหน
แม่นครับ จับทางขวาจับทางสั้นทางยาวได้หมดครับ
จับทั้งนี่ฮะ
จับทางนี้ทางนี้ก็ได้ ทางสั้นก็ได้ทางยาวก็ได้เจาะเฉียง
เจาะเข้าไปเลิกปันเด
ถึงมือเอาเลยครับ
ถึงมือเอาเลย
นี่คือแล้ว
โอ้ฮอดแค่มือแค่นี้
แม่นครับ ขอโทษจังหน่อย
อันนี้คือแล้ว
แล้วครับพ่อจุด
เหลือแต่จุดพี่น้องเบิ่ง
แม่นครับ
แล้วก็จะให้น้องเขาเฮ็ด3อันไปจุดให้เบิ่งว่ามันจะเป็นจังไดใส่หลัก2 แบบนี้แล้วก็จับจุด 2โอเคไปเบิ่งนำกัน
สองแล้วก็จับจุดสอง แม่นครับ
เป็นเวลา3 ปีละเดนอลา
อันนี้
ตอนนี้ก็แล้วใส่ฐานจุด2 อันแล้วก็แบบจับจุด2อัน
สถานจุด แม่นครับอันนี้เป็นตะไลขวาทั้งหมด
เดี๋ยวเขาจะเดินทางไปจุดเลยไปจุดอยู่ตรงหน้าจุดอยู่นี่บ่ได้นะครับไปนำกันเลย
กันบ่ฮู้ว่าโดนปานใดสิได้พ่อนะ ฮู้แต่ว่าคิดฮอดเจ้าจนเอามาฝัน น้ำกะแบ่งห่มกะแบ่งกินข้าวกะกินน้ำกัน
ตอนนี้เขาก็มาฮอดทองหน้าของหนุ่มเพียวแล้วนะครับ
แม่นครับผม
แกเข้ามือ
แก่ข้าวก่อนแก่ข้าวก่อนเอาแก่ข้าวก่อนนั่น
แกเข้ากัน
สุดจวด อย่าบอทอนเด้บอทอนเด้
อันนั้นคือเป็นหลักมองที่จะเอาตัวนี้ไปเสียบจุด
เอา ไปเสียบ แม่นครับเอาสนามก่อน
มาเบิ่งบางแรกแบบใส่ฐานจุดนะครับ โอเคป่ะ
ได้
โอเค ไปพร้อมไปตากล้องตั้งหลัก
อ่ะโอเคครับผม
เอา
ไปได้เบิกฟ้าบูชาพญาแถน แสนน้ำกัน
เอาเลยเนาะตากล้อง
ครับผม
เอา
กันอยากเชื่อมความสัมพันธ์ แต่ก็ยังบ่ทันได้เว้า
จับจุดจับจุด
มาเบิ่งกันจับจูดบาดนี่
ไปยังครับ
สิมีโอกาสอีกบ่ที่ได้มาพ้อกันอีกจักเทื่ออ้ายสิเอาเวลาที่เหลือเพื่อเอ่ยคำว่าฮักเจ้าเคยสัญญากันไว้มาพ้อกันไหมหน้าฐานบั้งไฟมองเก่าเทื่อนี้สิเว้าขอให้เจ้ามาเป็นแฟนให้มีโอกาสได้เด้อโลกไฟที่เจอต้องเศร้าให้บุญบั้งไฟได้เบิกฟ้าบูชาพญาแถนคิดฮอด
อ๋อบังจับจูด
ธรรมดาละมือทิพย์
บรรยากาศคิดฮอดพี่น้องมันต้องได้ม่วนมันจังแม่นคงสิดีถ้าได้มีเจ้ามาควงแขนเบิ่งบั้งไฟแสนนำกัน
ก็คือเขาจับแบบนี้ไอ้ลุงบิดไปสิ
โอเค
บิดไปคอแข็ง
เอาเวลาที่
บิดไปสิ
บิดไปเลย
โอเค
โอเคนะครับคือผมต้องลองเบิดทุกอย่างเพราะว่าผม YouTube สายบั้งไฟ
เทื่อนี้สิเว้าขอให้เจ้ามาเป็นแฟนให้มีโอกาสแน่เด้อโลกภัยที่เจอต้องเศร้าอุตาให้บุญบั้งไฟได้เบิกฟ้าบูชาพญาแถน
บิดมันถือข้างเด้อ
บรรยากาศคิดฮอดพี่น้องมันต้องได้ม่วนมันจังแม่นคงสิดีถ้าได้มีเจ้ามาควงแขนเบิ่งบั้งไฟแสนนำกัน
ลมแน่ก็บ่เป็นหยังครับแค่แรก
ไปเลยโอ้โห
คงสิดีถ้าได้มีเจ้ามาควงแขน
สุดยอดเลย
บั้งไฟแสน
เทื่อแรกจะว่าอยากจะตื่นเต้นแน่จักหน่อยอ้ายอยากบิดเร็วไปจักหน่อยแม่นบ่
ตื่น ครับ แมนครับเดี๋ยวบัดนี้สำหรับตะไล PVC ผู้ใดทำตามสูตรตั้งแต่แรกจนจบขึ้นครับ
ขึ้นแน่นอน
บัดนี้ดอกสะบานประมาณ2 มิล
2 มิล 5
ครับผมเขียนกาวน้ำตามที่บอกกันประมาณ 20-30 เซน
ครับผม ถ้าผู้ใดบ่มีอุปกรณ์ถ้าบ่อยากเฮ็ดเองถ้าสนใจอยากสั่งซื้อก็สามารถติดต่อ
สั่งได้ครับ
หนุ่มเพียวหนองบัวได้
ใช่ครับ เฟซจีรศักดิ์พรหมมาครับหรือเบอร์โทร 0936833438 ครับผม
ครับผมสำหรับคลิปนี้ขอลาพี่น้องไปก่อนครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
โอเค
สิมีโอกาสอีกบ่ที่ได้มาพ้อกันอีกจักเทื่ออ้ายสิเอาเวลาที่เหลือเพื่อเอ่ยคำว่าฮักเจ้าเคยสัญญากันไว้มาพ้อกันไหมหน้าฐานบั้งไฟมองเก่าเทื่อนี้สิเว้าขอให้เจ้ามาเป็นแฟนให้มีโอกาสแน่เด้อโลกภัยที่เจอต้องเศร้าอุตาให้บุญบั้งไฟได้เบิกฟ้าบูชาพญาแถนคิดฮอดบรรยากาศคิดฮอดพี่น้องมันต้องได้ม่วนมันจังแม่นคงสิดีถ้าได้